รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยมเอ พิมพ์นิยมเอเรียกตามลักษณะของพระว่า พิมพ์นิยมเอไม่มีมือรองนั่ง หรือพิมพ์ตื้น เป็นพระหล่อโบราณแบบมีก้านช่อเทหล่อแบบโบราณ ซึ่งนิยมเช่าหาบูชากันสูงมากมาแต่ครั้นโบราณแล้ว จึงเป็นเบญจภาคีของพระหล่อ เรามาดูพิมพ์และตำหนิพิมพ์แบบคร่าวๆกัน 1. ตาขวาขององค์พระจะสูงกว่าตาซ้าย 2. เส้นสังคติเส้นที่ 5 และ 6 ไม่มีเนื้อเกินเชื่อมต่อกัน 3. นิ้วชี้ของหลวงพ่อเงินไม่ติด หรือจะติดก็ติดแบบตื้นๆหรือลางๆมาก จนแทบจะมองไม่เห็น จึงเรียกพิมพ์นี้ว่า พิมพ์ไม่มีมือรองนั่ง 4. ตรงระหว่างหน้าแข้งของหลวงพ่อมีตำหนิเนื้อเกิน คล้ายดวงตา จึงเรียกจุดนี้ว่า ตราพระอินทร์